بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال الله تعالى وما إذ رميت ولكن الله رمى حسبنا الله هو نعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة نفس عدد ما وسعه علم الله الحمد لله شكر الله ก็ความรัก ความเมตตาอันหาที่สุดไม่ได้คำนวณไม่ได้ จากองค์ผู้อภิบาลแห่งสากลโลก จงมาซบพบพานกับพี่น้องผู้ติดตามรายการ แสงสว่างในจิตวิญญาณ ทั้งที่อยู่ในสถานที่นี้และกับพี่น้องติดตามตามไลฟ์สด ซึ่งเราได้ขออนุญาตออก แผ่พาแผ่กระจายไป ในกลุ่มชน ในสติปัญญาก็พี่น้องที่อยากจะรับรู้หรือปรับปรุงในสิ่งที่เรากำลังปฏิบัติอยู่ <coughs> พี่น้องผู้มีศรัทธาที่รักและเคารพครับตอนนี้เราใช้ชีวิตอยู่ในเดือนรอบิอุลอวัลนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ในปฏิทินไทยก็คือตรงกับวันที่หกนะครับหกตุลาคม พุทธศักราชก็สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ซึ่งเป็นวันพฤหัสค่ำลงซึ่งตรงกับวันคืนวันศุกร์พอดี ตอนนี้เรากำลังมีชีวิตอยู่บนพื้นผิวโลกในเวลาที่แปดครึ่งพอดีครับหลังจากเราได้ทำมอลิด ได้ทำซิกรุลลอฮ์และก็ได้ข้ามุรอกบะฮ์คอลวะตัวเองพิจารณาตัวเอง และก็ออกมาจากคอลวะคือมาสู่ความหลากหลายมากมายของปัญญาของโลกนี่ครับที่ ที่ทุ่มกันน้ำเมื่อเราทุกสายฝนนั่นนะครับ คือเราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงจากความเปียกความชื้นของสายฝนได้เมื่อเราอยู่ในกลางฝน เช่นเดียวกันนะครับปัญญาของเราเลย ออกจากมุรอกบะฮ์ออกมาจากคอลวะเลยเราต้องพบกับกระแสของความคิดที่ลั่งไหลเข้ามาในสัมผัสประตูทั้งห้าของเราก็คือทางดวงตา ทางหูทางลิ้นทางสัมผัสทางจมูก ถึงกระทั่งว่าเราบางทีต้องควบคุม ตัวเองไม่ได้ในพายุของกระแสความคิด ที่เกิดขึ้นบนปัญญาของเราเองท่านพุทธทาสที่รักครับ ท่านพุทธทาสที่รักครับเราผ่าน ความคิดการนำเสนอหลายๆอย่างหลายๆแบบ เปรียบได้ดังเราเดินเข้าไปท่ามกลาง ท้องทุ่งแห่งดอกไม้ หรือเราเดินผ่ากระแสของอิลมุลลอฮ์นะครับหรืออิลมุลต่างๆที่ รอให้เราเข้าไปเรียนรู้และรอให้เราเข้าไปพิสูจน์ทราบถึงความจริง ที่เราต้องไปเรียนรู้และพิสูจน์ทราบและเดินไปในท่ามกลางดงดอกไม้ความรู้ก็หมายถึงว่า อดีตการของเราคือคนที่ไม่รู้ ไม่มีความเข้าใจรู้แต่ไม่เข้าใจ หรือเข้าใจแล้วเข้าใจไม่หมดนี่คือ เป็นซิฟัตเป็นคุณลักษณะของมนุษย์ที่เกิดมาบนโลกนี้ท่านพุทธทาสที่รักครับ ฉะนั้นเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยืดชีวิตของเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ไม่ดับปัญญาของเรา ไม่ปกปิดไม่ปิดกันให้เราได้อิสระในเรื่องของความรับรู้และความคิดฉะนั้นความคิดและปัญญาของเราจึงมีครั้งละสัปดาห์หนึ่งครั้งที่เรามาทบทวน มาพิจารณา มาทำความเข้าใจกับสิ่งที่เราเชื่อและศรัทธานะครับว่าเราเชื่อไประดับไหนและเราเชื่อได้เต็มร้อยแล้วหรือยังหรือยังมีอะไรเลยที่เรายังไม่รู้ในเวลาของเราที่กำลังจะรีลงหมดลงเหมือนเทียนที่ใกล้จะดับ เราใช้ เทียนดวงนี้จุดมันแล้วแล้วก็มันก็ กิน นะกินเนื้อเทียนแล้วก็กินทรายเทียนนะหมายถึงว่า วันเวลาของปัญญาและตัวเป็นตัวชีวิตของเรานั้นกำลังจะหมดไม้ลงไปในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับหมายถึงว่าสติปัญญาและความจำความชาญฉลาดไอเดียไอคิวของเราก็เริ่มรีลงเล็กลงเล็กลงเล็กลงจนกลายเป็นเด็ก ที่มึงเกิดในที่สุดนี่คือความจริงที่มนุษย์บนโลกที่เขาเกิดมาก่อนเรากับประสบพบผ่านมาแล้วทั้งเป็น แต่พี่น้องพุทธทาสที่อยากได้ครบ ฉะนั้นในในวิชาการนี่ครับในในการรับรู้นี่มันจึงเป็นเรื่องที่เราจะปรับปัญญาเราเข้าไปสู่ระดับไหนเรา เราจะปรับปัญญาเรานี่เข้าไปสู่ระดับไหน ถ้าเราปรับปัญญาไม่ได้นะครับการฟังของเรานี่ไม่เกิดประโยชน์หรอกครับ เพราะเรายังหา สาระในตัวตนเราเองไม่ได้ นะครับทุกทุกครั้งนะครับที่เราจะไปฟังกุตุบะห์นี่ ทุกๆครั้งที่เราไปฟังบรรยายธรรมนะครับเราต้องปรับตัวเองก่อน ถ้าไม่นั้นเราจะไร้สาระในในใจเวลาที่มันผ่านไป พอเราไม่ตั้งท่านรับหรือเครื่องรับที่จะรับสิ่งที่ดีๆเข้ามาในโสตประสาทปัญญาของเรา นะครับบางทีเราไปฟังที่เขาสอนคนเป็นพันสองพันนะครับ บางทีไม่ได้สาระอะไรเลยกีตาร์เป็นหนึ่งพันไปตัวครูไม่เข้ามาตัวครูนึ่งเข้ามาแล้วสอนมาแล้วถ้าว่าเราออกจากมัจลิสนั้นแล้วนั้นเราได้ได้มามั่ง เราต้องมาถามคนที่บ้านเราเนาะว่าที่ครูนั้นพูดนั้นครูเข้าใจว่าอย่างไร นะที่บาบอนเล่นกันเดียวทุกข์ก็จะอ่อนเพื่อไม้ตัวยังไม่เซ็ตซับไม่ยังไม่เสด็จน้ำและยังไม่ตกผลึกในด้านความรู้ตรงนี้เนี่ย เช่นการเรียนรู้จึงใช้คำพูดที่เป็นสากลก็คือตั้งแต่ นอนในเปลจนถึงหลุมฝังศพหมายถึงว่าความรู้มันจะอยู่กับเราในขณะที่เราปฏิบัติและความรู้ที่จะจากเราไปเมื่อเราไม่ปฏิบัติและทบทวนมันนะครับพี่น้อง ฉะนั้นในค่ำคืนนี้ผมก็ยองนำเรื่องเก่าๆนะครับเพราะว่าบนโลกนี้นะครับมันมีของจริงกับของเทียม นะมันมีของปลอมกับของแท้อยู่ ฉะนั้นบางทีเราว่าเราเนี่ยเป็นคนแท้ แต่จริงเราคือคนเทียมนี่ครับหรือคนปลอม นะครับเพราะว่าของแท้กับของปลอมนี่เราเล่กันไม่ออกเลย เมื่อเราเราเป็นนักซูฟีนี่เลยครับ ในซูฟีก็มีหลายระดับ มีทั้งซูฟีปลอมและซูฟีแท้เหมือนกัน นะที่โซซูฟีห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางทีซูฟียี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือบางทียังมีซูฟีอยู่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่เรามักจะใช้ซุ่มใหญ่หรือใช้ยี่ห้อดังใส่ในตัวของเรา นะครับรถเราในลูกโลนมิตซูบิชิ นะครับนะคันเร่งในไดฮัตสุ นะหรือ ไล่ยี่ห้อที่รวมแต่เรามักจะบอกเขาว่ารถเราในอีซูซุนะครับรถเราในอีซูซุ เช่นเดียวกันแหละเราจะไปดึงคำพูดอาจารย์ดังๆหรือเราจะไปดึงความบารักัตของคนวาลีและมาใส่ว่านี่แหละคืออาจารย์ของเรานี่แหละคือวิชาที่เราเข้าใจและมั่นใจและเราแตกฉานแล้วและเราก็เป็นลูกศิษย์ของเขาด้วย คือเขาเรียกว่าสร้าง power ตัวเองโดยเราเนี่ยไม่มีหุ้นส่วนและมีความเข้าใจในวิชาแขนงนั้นเลย เช่นในในโลกของความเป็นจริงท่านพุทธทาสที่รักครับทุกๆแขนงทุกๆหมวด มันยังตัวจริงและยังมีตัวปลอม นะเกือบจริงก็มี นะทำท้ายจริงก็ยังนะครับผมไม่ได้ว่ากลุ่มไหนนะครับนะบางทีนะเราเป็นดาวะก็ยังไม่ใช่ดาวะแต่ เราเป็นซุนนะก็ยังซุนนะไม่แท้เราเป็นอาเกตอริกัตก็ยังเป็นตอริกัตไม่แท้ นะเป็นชีอะห์ก็ยังชีอะห์ไม่เต็มร้อย เช่นความไม่เต็มร้อยหรือความไม่เต็มนี่แหละมันจึงเป็นตัวบ่งบอกว่าในที่สุดเราสังกัดจุดไหนกันแน่ที่เป็นจุดมาตรฐานของเราเนี่ยก็เรียกว่า มีจุดยืนเป็นของตัวเองครับ <coughs> มีจุดยืนเป็นของตัวเอง นะครับถ้าเราไม่มีจุดยืนเป็นของตัวเองแล้วเราก็ไม่รู้จะตีตามใครและใครก็ตามเราไม่ได้ เพราะศาสนาในเป็นพุทธศาสนาที่รักและเคารพครับมันจะมีมาตรฐานชัดเจนอยู่แล้ว ไม่เราจะตายกี่รุ่นกี่รอบและมาตรศาสนามันก็เป็นมาตรฐานนี้อยู่แล้วนะครับ คนทุกคนที่เกิดมาบนโลกนี้ต้องพบอัลกุรอาน คนทุกคนที่เกิดมาบนโลกนี้ต้องพบอัลฮะดีษคนทุกคนที่เกิดมาบนโลกนี้ต้องพบซุนนะห์แบบอย่างของรอซูลุลลอฮ์ และคนทุกคนที่เกิดมาโลกนี้ก็ต้องพบการฟัตวาของบรรดาอุลามะมุตตะฮิดีนทั้งหมด และก็ เมื่อเขามารับรู้สิ่งต่างๆบนโลกเลยก็ตายไปคนไม่ก็มาเรียนในเรื่องนี้เช่นเดียวกับพวกเรานี่แหละนะครับคือ วัฏจักรของตรงนี้มันก็เป็นเรื่องเดิมอยู่ทั้งปีนะครับท่านพุทธาธิรักฉะนั้นในชั่วโมงต่อไปนี้ก็มาจังหวะผมก็พยายามพูดว่า เราแต่ละคนมันเป็นของจริงหรือว่าของปลอม นะครับเราแต่ละคนมันเป็นของจริงหรือว่าของปลอม คำว่าของจริงกับของปลอมมันมีอยู่สามหลักใหญ่ๆนะครับ ก็คือหนึ่ง อิสลามของเราเนี่ยประกอบโดยเส้าสามหลักด้วยกัน ก็คือหนึ่งหลักของศรัทธา สองหลักของอิสลามและก็สามหลักของอิห์ซาน นี่คือเป็นหลักคำว่าอิสลามคือมีองค์ประกอบโดยสามหลักนี้แหละฉะนั้นในหลักของศรัทธาในหลักของอีมาน หลักของอิสลามหรือหลักของอิห์ซานนั้นเรานั้น เข้าไปสู่แก่นแท้หรือซึมซับความจริงและผลประโยชน์ของคำว่าอิสลามแล้วหรือยังตรงนี้แหละมันจะเป็นตัวบอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ที่เราได้เข้าใจในศาสนานี้นะครับฉะนั้นเราจะบอกได้ว่าเราคือตัวจริงหรือเราตัวปลอม นะคนอื่นอาจจะมองให้เลวว่าเราปลอมว่าจริงแต่เราก็ยังไม่ยอมรับว่าเรานี่ตัวจริงหรือว่าตัวปลอม นะครับเราจริงหรือเราไม่จริง นะ มันเป็นมาตรฐานที่บางทีคนข้างๆก็บอกเราแล้วแหละ <coughs> ว่าเรานี่ไม่ใช่จริง แต่เราก็ยืนยันว่าเราจริงแต่สิ่งที่เราปฏิบัติมันบอกว่าคือเราไม่จริงเหมือนกันนะครับ ท่านพุทธทาสที่รักและเคารพครับผมก็เด็กเดียวก็ได้ไปได้เปิดหนังสือเล่มหนึ่งนะครับซึ่งเป็นหนังสือที่ต้องอ่านแล้วเพราะว่าควรจะอ่านถึงเส้นครั้งนะครับ นะครับว่าพันครั้งนี้ไม่อยู่ต้องอ่านหนึ่งเส้นครั้งทำไมต้องอ่านหนึ่งเส้นครั้งกับหนังสือแต่ละเล่มเนี่ย <coughs> นะผมต้องจำกับผู้คนท่านนะอัลมารฮูมดรสุรินทร์วิสุวรรณนะครับท่าน นะตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีขออนุญาตเอ่ยเอ่ยนามฐานนะครับไม่ใช่ คือเป็นบุคคลตัวอย่างโมเดลของคนนครศรีธรรมราชนะครับ นะแทนได้เดินทางมาเยี่ยมโรงเรียนตอนนั้นผมสอนอยู่ในนครศรีธรรมราช แกก็เข้ามาถึงช่วยหนังสือเด็กเลย แต่แกก็ เล่เล่แกก็เดินเวียนห้องเรียนที่ผมกำลังสอน เสร็จแล้วแกก็เลยเพราะว่าท่านด็อกเตอร์ ท่านด็อกเตอร์ลองให้ข้อคิดกับนักเรียนห้องนี้ที่ครับท่านด็อกเตอร์ แกก็ยิ้มเลยได้ท่านด็อกเตอร์เราบอกว่าโดยฮาลีมนะครับเลยบอกว่า หนังสือแต่ละเล่มนี่แกต้องอ่านถึงร้อยครั้งนะครับ หนังสือแต่เล่มที่ดรสุรินทร์เรียนนี่แกต้องอ่านผ่านสายแกตาแกถึงร้อยครั้งหนึ่งเล่มทุกๆเล่มต้องผ่านสายตาดรสุรินทร์อีกหนึ่งร้อยครั้งในข้อของการอ่านนะครับต่อเขาเป็นด็อกเตอร์ได้ เชิญท่านพุทธทาสที่รักและเคารพครับกิตาบก็เหมือน บทประพันธ์ก็เหมือนร่องรอยของผู้รู้ที่เขียนแบบบนกระดาษสีขาวนี้โดยน้ำหมึกสีดำก็เหมือนเราในฐานะคนมาทีหลังนะครับ ต้องอ่านในหลายครั้งและต้องห้าครูหลายๆคนและก็ต้องห้าคนที่เข้าใจจริง ไม่ใช่เราอ่านยาวีออกเลยเรามาถึงว่าเราก็เข้าใจมันไม่ได้นะครับจะทำให้เราหลงทางไปในที่สุด หลงทางที่หนึ่งคือเราหลงทางตัวเราเองว่าเราเข้าใจแล้วทั้งที่เรายังไม่พบคนที่เขาเก่งกว่าฉลาดกว่าและพบความ การเปิดการกระชับมาในสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เขาได้เขียนและบันทึกเอาไว้ พี่น้องพุทธทาสอยากได้เคารพครับ ผมอยากจะนำท่านทั้งหมดรวมตัวผมกลับไปที่เดิมครับ ที่กลับไปที่เดิมคือว่าเราวิ่ง จากเส้นสตาร์ทมานานแล้ว นะครับเส้นสตาร์ทของเราก็คือการเราเข้าใจศาสนาของเราคือเส้นสตาร์ท เราวิ่งเส้นสตาร์ทมาเพื่อจะไปที่เส้นชัย ในเส้นสตาร์ทในเส้นชัยมันก็มีลู่วิ่ง มีลู่วิ่ง นะกติกาของการวิ่งกีฬานะอาจารย์เราเขาก็ชำนาญ ในการวิ่งกรีฑา หนึ่งร้อยเมตรหรือสองร้อยเมตรหรือสี่ร้อยเมตรไม่ว่าประเภทลมกดหรือว่าอะไรนะครับมันจะมีกติกาว่าต้องวิ่งในลู่ วิ่งนอกลู่ไม่ได้ครับ วิ่งนอกลู่ไม่ได้ต้องวิ่งเร็ววันพื้นต้องวิ่งในลู่ ทุกนั้นเลยนะครับท่านเราสตาร์ทมาแล้ว บางคนก็ได้สตาร์ทกับครูบาอาจารย์ที่มีบารอกัต บางคนก็สตาร์ทเองห้าลูกแย่เองพบเองสตาร์ทวิ่งเองขับเองมาเองมาตลอด นะใครเป็นไม่เป็นกูขับภาษากูแล้วกูขับเป็นแบบแบบนี้แล้วกูก็ไม่ไม่ยอมให้ใครเข้ามาซ่อนเลย แต่นี่คือคือสิ่งที่เรากำลังนำเสนอท่านว่า ผมอยากจะนำนำตัวผมมีน้องกลับไปที่เส้นเดิมของเราคือเส้นสตาร์ทของความรู้นะครับ ตัวแต่ละคนนี่ได้รับความรู้อิลมุนมาไม่เหมือนกัน บางคนก็โชคดีวาสนาได้เรียนในปอโนได้เรียนกับพบกับครูเก่งๆนะพบกับครูจริงบางคนก็พบกับครูปลอม นะครับบางคนก็เกือบเป็นครูบางคนว่าชอบเป็นครูแต่ไม่มีความรู้ก็มันเราแต่เราเอาวาสนาเราจะไปพบคนแบบไหนมา ที่นั้นเมื่อเราออกไปจากตรงนั้นไปพบบุคคลเหล่านั้นที่เราเรียกเขาว่าครูเลยครับ คุณภาพครูเหล่านั้นแล้วมันจะฟังจารึกนะ ฟังจารึกนักสบดียะนักสบดีคือไปฟังไว้สลักไว้ สลักไว้ในใจของเราเนี่ยแหละว่าเราได้รับความรู้จากครูคนนั้นจนกระทั่งเราไม่สามารถจะทิ้งสิ่งที่เขาได้ใต้ต่อเราไว้ได้ ท่านพุทธศาสนาอยากได้ครับที่นั้นเรามาข่าวรู้ไหมคือกลับไปที่เส้นเดิมของเราเส้นสตาร์ทเลยครับ เส้นสตาร์ทก็มีอยู่ว่าเริ่มแรกก็คือเราต้องอีมานกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะคำว่าอีมานกับศรัทธาเนี่ยอะกีดะห์นี่พี่น้อง มันจะต้องฉายจนถึงนาทีสุดท้ายของการจากโลกนี้ไป ทำไมบนโลกนี้ซึ่งมีเรื่องไม่รู้กี่ล้านเรื่องที่มันวิทยาศาสตร์เรื่องมนุษย์ที่ฉลาดที่สุดไม่สามารถจะเขียนเรื่องบนโลกนี้ได้หมด ว่าทั้งหมดบนโลกนี้มีกี่ล้านเรื่อง แต่ทำไมเราจะไปสรุปสุดท้ายก่อนออกจากโลกนี้ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เดี๋ยวสังเกตไหมครับ บนโลกไม่มีบนโลกนี้ที่เราทำมาตลอดชีวิตไม่มีค่าเลย เรากำลังจะ ชิงธงอันเดียวก็คือธงนั้นมันเขียนว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ให้เราโดยใช้สมองและประสาทที่สมบูรณ์ของเรากล่าวให้ได้ก่อนออกจากโลกนี้ไป ตกลงปลายทางของเราคือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ และต้นทางของเราก็คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ในระหว่างกลางของสองนั้นมันจึงเป็นภาระอันหนักมากที่เราแต่ละคน จะหอบหิ้วจะแบกกะลิมอลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี้ด้วยความเข้าใจอย่างไรเพราะในกะลิมอลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มันมีสาระ มันมีเรื่องที่ต้องปฏิบัติมันมีกฎหมายมากมายตั้งแต่ลืมตาจนปิดตามันมีอยู่ในเรื่องของลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ฉะนั้นพี่น้องพระทานครับการ ออกจากเส้นชะตาของเราก็คือเราต้องทำความเข้าใจกับคำว่า ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี่แหละ แต่พอจะจับคำตอนมา มาสู้คำตัดของท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นคำที่มีเกียรติและเป็นคำที่ต้องใช้คำนี้แหละ เราไปที่ไหนเราก็บรากัดจากคำพูดนี้แล้วว่าท่านศาสดาได้กล่าวว่า กรณนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัวลุดดีนมะริฟาตุลลอฮ์ นะครับผมจะแยกออกเป็นสี่สี่เสาหลักนะครับ เพื่อจะให้เราทำความเข้าใจว่าคำว่ารู้จักลืมศาสนารู้จักอัลลอฮ์ เราจะเข้าใจกันระดับไหน นะครับนะครับผมจะแยกคำออกเป็นสี่คำ ในอัวลุดดีนมะริฟาตุลลอฮ์ลืม นะเด็กลืมหรือเอาวันนั้นดีนรู้จักอัลลอฮ์ แปลรวมว่าลืมศาสนาเราต้องรู้จักอัลลอฮ์เขียนผมจะแยกคำว่าเอาวาลูก่อนนั่นพุทธทาสครับ เอาวาลูก่อน เอาวาลูถ้าเราเรียนอุซุลตะกีกนะครับเรียนอุซุลตะกีกเรียนอุซุลตามตัวหนังสือเลยนะครับมันจะบอกถึงการมีจริงของอัลลอฮ์ในอักษรสามตัว นะครับก็คืออะลิฟวาวลามและมีชัดดูที่ตัววาวเอาวาลูซึ่งเป็นพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีพระนามเดียวและมีไม่มีใครจะมีพระนามนี้นอกจากอัลลอฮ์คือเอาวัน นะครับเอาวันคือเริ่ม คำว่าเริ่มนี้เราสามารถ นะเราสามารถอิชารัตไปอื่นได้หมด เริ่มจากจุดหน้าบาเริ่มจากน้ำมันนี่เริ่มจากนุกตอเริ่มคำว่าเริ่มตุกเริ่มมันเมื่อมันมาจากเริ่มดังเป็นเอาวันดังเป็น มาจากเอาวันดังเป็นมาจากอัสมาพระนามมันอันสวยงามของอัลลอฮ์นี่คือเอาวันนี่ ไม่ใช่เริ่มจากมนุษย์ไม่ใช่เริ่มจากยินไม่ใช่เริ่มจากมาเลาอิกะฮ์ไม่ใช่เริ่มจากดวงดวงอาทิตย์ไม่ใช่แต่เมื่อเริ่มจากอัลลอฮ์ จึงมีคำถามเนี่ยเขาเคยถามกันมากมาเลยว่าระหว่างไก่กับไข่เนี่ย อะไรมันเกิดก่อน ไก่กับไข่นั้นอะไรเกิดก่อน ปรากฏว่านักพุทธศาสตร์ทั้งโลกได้แบ่งความคิดออกเป็นสอง ก็บอกขึ้นว่าต้องมีไก่ ถ้าไม่มีไก่มันก็ไม่มีไข่ นะอีกภาคหนึ่งว่าต้องมีไข่ก่อนพอไก่มันออกมาจากไข่ นะครับ ถึงตัวได้โลกแตกปราสาทระเบิดอ่าไอความความรู้นี้ใคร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 ก็ไม่อยากรู้นะครับผมไม่รู้ไปทำอะไร นี่เราเรียนอย่างไกลกับใครที่เราไปตามเมืองแผกับแกมากับลามากับโลนะครับ นะครับ ถึงแล้วมันไม่รู้จบกันต่อได้ เลยตั้งเอาไว้ แต่ในทฤษฎีของการยติกอดันพี่น้องที่รักและเคารพ คำว่าไก่กับไข่นะครับมันมาจากอวันครับมันต้องมาจากเชื้อก่อน ไข่ถ้าไม่มีเชื้อนี่ก็ไข่ล้ม ไข่นั้นต้องมีไข่ก็จริงแต่ไม่ไม่สามารถเกิดไก่ออกมาได้หรอกครับ ไม่สามารถเกิดไก่ออกมาได้หรอก เขาเรียกว่าไข่ล้ม ตกลงทั้งหมดมันมาจากเชื้อมาก่อนต่อยมีไข่ พอมีไข่แล้วมันก็ต้องมีไข่แต่แต่ในไก่และไข่มันต้องมีเชื้อมาก่อนเชื้อนั้นก็เรียกว่าเอาวันพี่น้อง เอาวันนี้แหละเราต้องไปที่เอาวัน เอาวันนี้มันแตกมาในดีเขาเขียนในกระดานเนี่ย อาดะฮุยะดะวะฮิดียะ นะครับมันมาจากวันนั้นนางเป็น เอาวันหรือเรก นี่คือตำแหน่งของอัลลอฮ์พี่น้อง ก่อนจะมีเราจะมีศาสนามันต้องมีเอาวันต้องมีอัลลอฮ์ก่อน เพราะมีอัลลอฮ์มันไม่มีได้มีแต่อัลลอฮ์เราต้องไปที่เอาวันนั้น นะครับก็จะไปที่ตำแหน่ง ลาปัง หรือคำว่าว่าง ว่างจากความเป็นมนุษย์ว่างจากความเป็นมาลาอิกะฮ์ว่างจากความคิดทั้งหมดว่างที่ไม่มีเลย แต่คุณท่านว่าอาจารย์ครู ในลุ่มในลุ่มดำมันมีอะไรมั่งนะครับนั้น